เอายัง สวัสดีครับ วันนี้เราได้ unbox มาใหม่นะครับ ผมขอตรวจสอบนะครับ กล่อง สี่ด้านมิดชิดนะครับ ไม่มีรอยแกะด้านหลังก็เรียบร้อยครับ เรามาแกะกันเลยครับ
ข้างในต้องเป็น ดี เจ ไอ
ข้างในต้องเป็น
Osmo
ดี เจ ไอ Osmo นะครับ
เอส อีเอส อี นะ
เอส อี นะครับ เอาละครับ มีกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ เอาละครับ เปิดมาหลายชั้นหน่อย
โอเคครับ
โอเคครับ สิ่งที่เจอใช้ได้ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ ล็อกเบิ้ลมาดี อ่าครับกล่องมาแล้วก็มาดูตัวข้างใน
แล้วก็มาดู เรามาดูข้างในกันครับ มันจะเป็นยังไง
อ่าโอเคหน้ากล่องถูกต้องครับ ดี เจ ไอ Osmo เอส อี นะ ใน
โอเคครับ หน้ากล่องถูกต้องสวยงามครับ
โอเคถูกต้องครับ ดูด้านข้างเป็นยังไง
ดูด้านข้างครับ
มีรอยแกะแล้วหรือยัง
ไม่มีรอยแกะทีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะโอเค
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ มีที่แกะเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ได้มา นี่ตัวล็อกโทรศัพท์นะครับ ตัวด้ามจับ เดี๋ยวผมขอแกะดูนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี ครับ
กินบอกินบอ
กิมบล็อกครับ ตัวกิมบล็อก
อืมโอเค
โอเคนะครับ ทุกอย่างได้มาเรียบร้อยครับ
ร้อยได้ครับถูกต้องครบ
ครบครับผม